ลักษณะของผู้ที่ง่ายต่อการเข้าสมาธิ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุที่ประกอบด้วยธรรมห้าประการ เป็นผู้ไม่ควรเพื่อเข้าถึงสัมมาสมาธิแล้วแลอยู่ ห้าประการอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ห้าประการคือ ภิกษุในกรณีนี้ หนึ่ง เป็นผู้ไม่อดทนต่อรูปทั้งหลาย สอง ไม่อดทนต่อเสียงทั้งหลาย สาม ไม่อดทนต่อกลิ่นทั้งหลาย สี่ ไม่อดทนต่อรสทั้งหลาย ห้า ไม่อดทนต่อโผฏฐัพพะทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุที่ประกอบด้วยธรรมห้าประการเหล่านี้แล เป็นผู้ไม่ควรเพื่อเข้าถึงสัมมาสมาธิแล้วแลอยู่ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุที่ประกอบด้วยธรรมห้าประการ เป็นผู้ควรเข้าถึงสัมมาสมาธิแล้วแลอยู่ ห้าประการอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ห้าประการคือ ภิกษุในกรณีนี้เป็นผู้อดทนต่อรูปทั้งหลาย สอง อดทนต่อเสียงทั้งหลาย สาม อดทนต่อกลิ่นทั้งหลาย สี่ อดทนต่อรสทั้งหลาย ห้า อดทนต่อโผฏฐัพพะทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุที่ประกอบด้วยธรรมห้าประการเหล่านี้แล เป็นผู้ควรเพื่อเข้าถึงสัมมาสมาธิแล้วแลอยู่